ขอบคุณความทุกข์ทั้งหลายที่มาสั่งมาสอนให้ วันนี้ชีวิตยังมีอยู่เมื่อมีความทุกข์เกิดขึ้นมาได้ความดับแห่งทุกข์ก็ย่อมมีแน่นอน หนทางที่จะดับทุกข์นั้นมีแล้วพระพุทธเจ้าตรัสไว้อริยมรรคมีองค์8ออกมาเป็นรูปศีล สมาธิ ปัญญาจาก8ย่อลงมา3ส่วนฆราวาส ทาน ศีลภาวนา ญาติโยมเริ่มต้นด้วยทาน ท่ามกลางคือศีล และก็มาถึงห้วงน้ำใหญ่ในอริยธรรมคือภาวนา ส่วนพระเริ่มต้นโดยศีล ก็มาสู่สมาธิปัญญาสมาธิกับปัญญานั้นคือตัวภาวนา สรุปแล้วทั้งเราส่วนที่เป็นพระและเป็นชาวบ้านมาบรรจบพบกันที่ภาวนา ถ้าสมาธิก็คือสมถภาวนาถ้าปัญญาก็คือวิปัสสนาภาวนา เพราะนั้นคำว่าภาวนาอันเดียวนี่มันรวบทั้งสมถะและวิปัสสนา คือรวบทั้งสมาธิและปัญญา โยมเริ่มต้นโดยการให้ทาน การให้ทานนั้นก็คือ หัดวางของหนัก มันแบก หลายก็เลยหัด ว่างบ่ได้ก็จกถิ่มจกเทละเล็กเทละน้อยเพราะมันเบา แต่วันมาจำศีลนี่ทานมาก ทานลูกไว้บ้านทานหลานไว้บ้าน ทานผัวทานเมียทานรายได้รายเสีย แต่พระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ย เริ่มต้นโดยศีลเพราะเป็นท่านหลาย ท่านได้สมนี่ มีเมียกับท่านเมียมีลูกท่านลูกท่านแม่ มาสมัคร เป็นคนทุกข์ นุ่งผ้าสามผืน ยามมื้อเช้าไปหาขอท่านกิน